สวัสดีครับ พบกับผมนายครับจากช่อง Nai work ครับ วันนี้มาทำกับข้าวกันดีกว่าครับ เช้าๆ แต่ก่อน จะมาดูว่าผมทำอะไรครับ รบกวนนะครับ ถูกใจติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จากช่อง Nai work นะครับอ่ะครับ ไปดูครับ ไปลองทำกันเลยครับ ครับอ่าวันนี้นะครับ ผมจะมาทำต้มจืดหัวไชเท้านะครับ ง่ายๆครับ แต่วันนี้พิเศษคือ มันเป็นหัวไชเท้าสีเขียวครับ ซึ่งมันเหมือนกับเอ่อตัว ไก่ตัวละครที่มันเป็นการ์ตูนในหนังจีนอะที่มันตัวมันน่ารักน่ารักอะ ดูตอนแรกก็ไม่น่ากินนะ แต่ว่าเออเอามาลองดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้หัวไชเท้าเนี้ยมันไม่เคยผมยังไม่เคยเห็นนะครับว่าใครเอามาทำอะไรแต่ว่าหัวไชเท้าอะอย่างแรกที่ผมคิดเลยก็คือเอามาทำต้มจืดเนี่ยแหละครับ สำหรับวันนี้ก็คือต้มจืดทั่วไปนะครับ แต่พิเศษก็คือมันจะเป็นผงปรุงรสนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันเป็นผง ปรุงรสสำหรับสำหรับอาหารคลีนนะครับ ซึ่ง ใช้หนึ่งช้อนชาครับ มันก็จะประมาณสิบแคลอรี่นะครับ ผมอาจจะใส่สักประมาณ สาม สามช้อน สามช้อนชานะครับ ก็แค่สามสิบแคลอรี่ครับ ก็คือในน้ำซุปตัวนี้ก็คือจะมีปริมาณแคลอรี่ได้ ที่มันได้มันไม่เยอะมากนะครับ ก็ ทำให้เราสามารถแบบซดน้ำแกงได้อย่างสบายใจนะครับ เดี๋ยว มาดูวิธีทำกันต่อเลยครับ โอเคครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผง ปรุงรสนะครับสำหรับอันนี้ครับ ผมจะใส่แค่สามช้อนชานะครับ อันนี้ นะครับอ่าอันนี้มันจะมีความหวานอยู่แต่หมดแล้ว ผมก็ซื้อมานานแล้วแหละ ผมก็ไม่ค่อยได้ กินเท่าไหร่ วันนี้อยากกินซุปนะครับ เลย ใส่มาสามช้อนชานะครับ ก็ประมาณสามสิบแคลอรี่ อันนี้ก็มีความหวานนะครับ ก็เขาก็ทำมาจากเอ่ออะไรนะ น้ำตาลอ้อย โอ้มีแค่นี้ก็เยอะแล้ว โอเคครับ ใส่ อันนี้สำหรับ เนื้อสัตว์ที่ผมจะใส่นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ไก่เด้งครับ อันนี้ของผมทำเอง อันนี้เอาให้ดูก่อน อ่า อันนี้คือไก่เด้งนะครับผมผม อ่า ก็ผมจะมีวิธีการทำที่สามารถทำให้ไก่มันเด้งนะครับ ก็ ครับพอน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปแล้ว คราวนี้ นี่ครับไก่เด้งนะครับที่ผมจะใส่ อันนี้ก็ ผมก็ง่ายๆครับ ไม่ปั้นครับ ใส่เข้าไปในช้อนเลย ก็ตักไปเป็นชิ้นๆเลยครับ ใส่ ไก่ก่อนครับ อันนี้ที่ผมใส่ไก่เด้งเนี่ยเพราะว่า มันจะได้ กินง่ายครับ มันแบบมีความ นุ่มหนึบ เด้งลิ้นซะหน่อย อ่าใส่เข้าไปครับ ผมก็กะประมาณสัก เยอะหน่อยนะ ผม เป็นคนที่กินกับเยอะ ผมก็กินเยอะ กิน พวกเนื้ออะไรเนี้ยเยอะครับ แต่ว่าเออเนื้อของผมเนี่ยมัน คือผมที่ผมทำเนี่ยผมก็จะแบบลอกหนังลอกอะไรออกหมดเลยอะส่วนที่ทำส่วนที่ใช้นี่คือเป็นอกไก่ครับ ก็ มันมีไขมันน้อยอยู่แล้วก็เวลาทำก็ลอกหนังดึงหนัง สับละเอียด สับปั่นเลยครับ ทำอ่าโอเคครับได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อ ดูครับว่าผมจะใส่อะไรต่อ ครับผม อันนี้พระเอกของเราครับ อันนี้คือหัวไชเท้าสีเขียวครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ครับ หลังจากที่ ต้มไปสักพักแล้วแบบเนื้อไก่สุกแล้วก็น้ำเดือดนะครับ โอเค ใส่เข้าไป ขออนุญาตคนนิดนึงนะครับ โอเค แทบท่วมหม้อเลยทีเดียว กินคนเดียว ครับ แล้วก็คราวนี้ เอ๊ะผมก็เหลือมะเขือเทศไว้อยู่ ก็เลยอาจจะเอามาใส่ให้มันหมดนะครับ อันนี้ผมใช้มะเขือเทศราชินีนะครับ ลูกเล็กๆ เล็กๆ มันดูน่ากินดี โอเคครับ นี่ครับ มะเขือเทศ โอเค ใส่ต่อเลย นะครับ เดี๋ยวผมรอให้มันสุกก็ อาจจะไม่ปรุงรสแล้วแหละ เพราะว่าก็ใส่ผงปรุงรสแต่ผมจะปรุงนิดเดียวนะครับ เออสำหรับแค่นี้ก็สำหรับ รอให้มันสุกอย่างเดียว โอเคครับ อ่ากลับมานะครับ มันเดือดก็จะมีฟองนะครับ เราก็ ตักฟองออกสักหน่อยนะครับ นี่ครับ มันเดือดก็ตักฟองออกสักหน่อย มันจะได้ไม่เป็นไข่เยอะนะครับ เพราะบางทีเราก็ต้องช้อนในพวกไขมันอะไรออกด้วย มันก็ ถึงเอ่อเนื้อไก่ที่ผมทำผมจะลอกไขมันออกแต่ในเนื้อมันก็ยังมีไขมันอยู่นะครับ แล้วก็ลอกออกครับ มันก็ให้ทำให้น้ำซุปเราเป็นไข่น้อยลง อืม ให้น้ำใสๆ อ่าอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีเท่านั้นครับ แค่นี้ก็สวยงามพร้อมรับประทาน อ่า ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับซุปหัวไชเท้าสีเขียวนะครับ อ่าเป็นมื้อคลีนคลีนของผมครับสำหรับวันนี้นะครับ กินสองมื้อทั้งวันทั้งสองมื้อนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู นะครับ ว่ามัน หน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับรสชาตินี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาช้อนก่อน อ่าช้อนอยู่ตรงนี้แหละ โอเคชิมดูก่อนเลย โอเคครับ หวานหอม เหมือนต้มยำเอ้ยเหมือนซุปทั่วไปเลยนะครับรสชาติสำหรับผมนะครับสำหรับตัวนี้ที่ใช้นะครับเป็นผงปรุงรสนะครับ อันนี้อ่าใช้แทนผงปรุงรสธรรมดาได้นะครับแคลอรี่น้อยนะครับอ่าอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะครับ ลองไปหาซื้อกันนะครับแล้วก็สำหรับมื้อนี้ผมก็ไม่ได้มีแค่นี้นะผมยังมี อ่า โชว์เลยครับไก่ครับเหมือนเดิมครับซึ่งอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นเมนู เอ่อ เป็นเมนูเหมือนข้าวมันไก่นะครับใช้น้ำเอ่อใช้น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันแต่อาจจะมีรูปให้ชมด้วยตอนท้ายๆนะครับแล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่มาชมนะครับการทำอาหารของผมนะครับใน work ใน work นะครับอาหารแบบ ลดหุ่นลดวัยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ Subscribe ผมด้วยนะครับติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ